พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ครับที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ย เป็นวันที่คนรอคอย เศรษฐีจะเกิดแล้ววันนี้นะ <laughs> ครับ ขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่าทั้งภัยธรรมชาติ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจนะครับนะ คนเจ็บป่วยคนล้มตายนะครับมันมันเป็น มันเป็นอะไรกันนะครับมันอย่างนี้ครับ คือถ้าเราศึกษาเรื่องโหราศาสตร์จริงๆเนี่ยคือเรื่องธรรมชาตินะครับนะ มันมีตำแหน่งโคจรของดาวครับ ดาวโคจรเนี่ยมันจะมีของมันนะ หมายความว่ามีลบมีบวก มีฝ่ายจิตเทพฝ่ายจิตมาร ฝ่ายกุศลฝ่ายอกุศลนะครับ ในสิบสองราศีเนี่ยมันก็จะเขาก็วางไว้กับดาวตรงไหน คือเข้ามุมเนี้ยมันอยู่ในในจุดจุดลบ คือมันมันมืดอ่ะ คือมืดพอดาวดาวดีๆนะฮะ ดาวสุภเคราะห์มันก็เสียไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ฝ่ายดาวบาปเคราะห์มันออกมามีฤทธิ์ คือฝ่ายมารเนี่ยนะฮะ ฉะนั้น ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้อง รอบคอบหน่อยมีสติหน่อยนะครับนะฮะ อย่าบูอย่าอย่าบุมบามอย่าวู่วามนะครับนะอันนี้สำคัญมาก เราจะเห็นว่าการเมืองตอนนี้พูดกันแต่เรื่อง เรื่องไม่ให้ความร่วมมือบ้างอะไรบ้างนะครับนะ มีแต่ชิงดีชิงเด่นครับมันเกิดจากอะไรครับนะ มันอย่างนี้ครับ คือเราแบ่งดาวไว้นะ แบ่งดาวในในจักรวาลนี่นะฮะมันจะมีอย่างนี้ มันจะมีฝ่าย ฝ่ายกุศลนะครับนะ ก็เรียกว่าธาตุไฟบวกนะ ธาตุน้ำบวกนะครับ แล้วก็ ธาตุลมบวก ธาตุดินบวก ทีนี้ถ้าเราเราเราแบ่งแยกแล้วครับนะ ไฟ ไฟกับลมจะคู่กัน นะเป็นดาวบาปเคราะห์หมดนะ หนึ่งเจ็ดเนี่ย คู่ธาตุไฟ สามแปดนี่คู่ธาตุลม แล้วตอนเนี้ย ดาวคู่เนี้ย มันเสียครับมันโคจรอยู่ในภพที่เรียกว่า พลังก็เรียกอิเล็กตรอนนะฝ่ายฝ่ายลบมาก น้ำทะเลลมพายุเห็นไหม แล้วก็ผู้นำแต่ละประเทศมีอันเป็นไป นะครับ ตรงนี้แหละครับมันน่าศึกษา ผมก็มาดูว่าดาวทำไมสองเดือนนี้มันมีแต่เรื่องแรงๆนะครับนะ มีอันเป็นไป เมื่อวานบันเทิงก็ไปแต่คนแล้ว ก็ก็ก็อายุมากแล้วนะ อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วครับแดนบุรีรัมย์ก็ถึงแก่ มรณะไปเรียบร้อยไปอย่าง
มรณะนะมันพระ
เหรอแล้วคนอ่ะ
ตาย
ตายอ่ะอ๋อ ตายมีหลายอย่างนะ ตายตามอายุไข นะตายตามธรรมชาติว่างั้นเถอะ ตายด้วยอุบัติเหตุ ตายด้วยการเจ็บป่วยนะ มันหลายอย่างมันหลายอย่างนะครับนะ ก็ตายตายตามบาปตามบุญนะก็ว่ากันไป แต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ ดาวเขาเรียกว่าดาวเลย ธรรมชาติ ฝ่ายฝ่ายมารใช่ไหม ฝ่ายอกุศลนะครับนะ จิตมารจิตมารเขาครอบงำนะครับ ฉะนั้นมีฤทธิ์
ฆ่ากันตายจุบจุบ
เยอะมากอย่างปราจีนบุรีนะครับผมก็นั่งเช็คดูนะ ปราจีนบุรีมันอยู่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 ชายแดนใช่ไหม เออ มีดาวประจำประเทศดาวประจำจังหวัดเนี่ยดาวอะไรนะ เธอจำได้ไหม
ต้องเปิดตำรา
<laughs> เธอไม่มีอะไรจำบ้างเลยในชีวิตเธอนี่นะ ในสมองเธอนี่จำอะไรบ้าง
แต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกได้
อ๋อเหรอ <laughs> ทำไมมันมีอะไรดีเหรอ ฮะ
เลือดมันสูบฉีดดี
อ๋อเหรอ <laughs> โอ้ย ไอ้ที่เธอจริงๆเลย เธอชอบเรื่องนี้จริงๆเหรอเรื่องตัวเลขเนี่ย
เป็นคนที่ฝันแม่นมาก
เหรอ
แต่เมื่อคืนไม่ฝันอะไรเลยอ้อฝันเห็นพ่อ
เออ เหรอ
แต่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
เหรอ
แต่บังเอิญพ่ออายุเจ็ดสิบสองพอดีพอดีเลย
เหรอ แล้วเธอก็ไปซื้อแล้วอ่ะ
มันไม่มีให้ซื้อ
อ๋อเหรอ
เลขมันอั้น
โอ้โห เออโชคดีไปนะ นะ โชคดีของกองสลาก <laughs> เออ คือผมดูดาวมันอย่างนี้ มัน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 ถ้าเราคนบางคนไม่เคยได้ศึกษานะผมเป็นคนคนละเอียดอ่อนนะ คือมันมีเกษตร เกษตรนี่คือดาวดีดาวฝ่ายฝ่ายบวก ถ้าเป็นฝ่ายลบก็เป็นนิด เป็นนิดนะตำแหน่งตรงกันข้าม แล้วก็ดาวที่ให้คุณก็มหาอุด มหาอุดนี่โคจรใกล้โลกมหาอุดนะ แล้วตรงข้ามก็มหาอุดก็คือ นิด เมื่อกี้ประแล้วก็นิดนิดนี่นิดนี่คู่กับมหาอุด เสร็จแล้วมันก็จะมีดาวมหาจักรอันนี้แรง หมายถึงว่าตอนนี้ไอ้ตำแหน่งที่ดาวอยู่นั้นมัน
ปาจีนคือดาวอาทิตย์
อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
ชัดเจนเลย อาทิตย์ช่วงนี้มันเสียไง อาทิตย์มันเข้านี่ฮะเข้าเข้าเคราะห์ โดยโคจรอยู่ในซีกมืดนะฮะ ออกจากนิดมาเนี่ยออกจากนิดมาเนี่ยโอ้โหแย่เลย นะครับ ปราจีนบุรีเนี่ยโอ้ระดับผู้นำล่อกันหนักเลยนะเนี่ย อาทิตย์อาทิตย์ไปอยู่ในราศีพิจิกอังคารมรณะ แล้วอังคารก็เป็นนิดอีกจบเลย จะได้จังหวัดที่มีดาวอาทิตย์ครองอยู่ต้องระวังอะนะ แล้วก็ดาวจันทร์ด้วย ชายแดนก็ต้องระวังกันนะ
ที่ระวังคือ ปัตตานี ศรีสะเกษ บึงกาฬ นครราชสีมา นครนายก ตรัง ชัยนาท
เหรอ
ที่เป็นดาวจันทร์กับอาทิตย์ไง
แล้วดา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 วไอ้เนี่ยนครศรีธรรมราชอ่ะ
นครศรีธรรมราช
พฤหัสพฤหัสหรือเปล่า
พฤหัส
พฤหัสก็ไม่ดีนะ ตอนนี้พฤหัสก็ไม่ดีครับนะโคจรอยู่ในในภพอริตัวเองครับมันจะอยู่อยู่ด้วย ถ้าดูตามดาวนะฮะตำแหน่งดาวตัวนี้นะ
ตำแหน่งดาวอาทิตย์ก็อุทัยธานี
โอ้โห
อำนาจ อำนาจเจริญอ่างทอง
โอ้โห
สิงห์บุรี
เหรอ
นคร สกลนคร
โอ้
นั่นแหละ
แล้ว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 เธอมองว่าเลขดาวนี้มันจะมาแรงไหมวันนี้ดาวมันแรงอะ
โอ้หนึ่งน่าจะดับ เพราะมันเป็นดาวไม่ดี
<laughs> มีอย่างนั้นด้วย อาทิตย์ดับวันนี้วันนี้วันนี้วันวันจันทร์ก็ใช่เลย วันจันทร์เลขหนึ่งกาลกินีดาวอาทิตย์กาลกินีกับจันทร์โอ้เธอนี่แม่นมากนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ที่สอนไว้ไม่เสียหลาย เออ <laughs> นะตอนนี้ก็วันนี้ก็ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะ ใครที่สนใจเรื่อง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 อะไร เกี่ยวกับตัวเลขนะดาวนะ ต้องถามเธอ เธอชำนาญ ผมวางมือแล้วไม่เอามีผู้ เอฟซี
ไม่ มีลูกอาจารย์ชำนาญกว่า
มีอีกเหรอ
ริงโก้เมาส์กิ้ง
โอ้โห คนนี้เก่งเหรอ
เก่งเรื่องตัวเลขมาก
เหรอ
เผาไปไม่รู้กี่ตำราแล้ว
<laughs> คนนี้นะฮะ ผมศึกมันเรียนมาจากผมมาเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรมาครูพักลักจำมาสามสี่สิบปีเนี่ยนะ แต่แล้วมันไปใช้ในทางที่ไม่ค่อยถูกนะ เขาบอกว่าเขาเคยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ซื้อมานะแต่เอาไปคืน
ช่วงนั้นไส้แห้ง
<laughs> ใจแห้งอ่ะ
หิวข้าว
เขาเอาเลยเอาไปขายคืน
ขายคืนสรุปรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
แต่ว่าดวงเขาเหมือนล่าสุด เขาถูกรางวัลใกล้เคียง
เหรอ
หนึ่งแสน
โอ้โห
รับเต็มเต็ม
เหรอเขามีดวงเขามีดวง
เขาบอกว่าในชีวิตนี้ก่อนที่จะอายุหกสิบเขาต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆ
เหรอ
เพราะว่าดาวศุกร์มันโคจรรับกับลัคนาของเขา
จริงหรือเปล่า
จริง
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ด
<laughs> อีกสามปีเนี่ยนะ <laughs> เอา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 เออก็ดีไปอย่างนะเออมีคนอย่างนี้มันก็ดีนะนะเออวันนี้ถ้าถ้าดูตามดาวนะ เธอว่าอะไรจะมา มีไหม
มีหญิงลีให้มา
เออหญิงลีเหรอ
คุณหญิงบุญเรือน
<laughs> เออ
นางบอกว่าต้องซื้อให้ได้เลย
อะไร
เดี๋ยวเขาหาว่ามอมเมานะไปบอกเขา
ไปแล้วคุยกันไม่ไม่มามามาแล้วใครให้เขาพิจารณาอย่าไปยุ่ง
เออเหรอ
เออ
นางให้ศูนย์ให้สี่ให้สอง
เออผมมองดูแล้วนะ
มองว่า
มานะศูนย์ศูนย์เฮ้ยมีโอกาสนะเออหกหกศูนย์เก้าอ่ะเฮ้ยมีโอกาสนะเนี่ยที่เธอพูดมาเนี่ยนะเออสองเก้าเจ็ดหกศูนย์เก้าพวกนี้เอ้ยมีโอกาสมีโอกาสนะ
คือมันเด่นมาเลย
มันไม่ใช่เด่นดาวมันโคจรอยู่ในมุม
มุมที่โดดเด่น
มันใกล้โลก
โอ้
มันใกล้โลกคือมันส่วนมากก็จะมีเราก็ดูว่าถ้าอุบัติเหตุเยอะขัดแย้งเยอะเนี่ยพวกเนี้ยพวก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 จะเลขเลขคี่อ่ะ
มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถเลยไหม
เธอมีไหม <laughs> นี่เก่านี่นี่เก่าหมดแล้วยัง
<laughs> โอ้โห ทั้งบ้านทั้งรถอย่าให้พูด
<laughs> ก็เธอบอกมานี่นะก็คุยกันสบายๆนะครับนะเพราะว่าทีมงานล้มป่วยกันไปตั้งสามสี่คนแล้วครับนะก็ไม่เป็นไรยังมีคนที่ยังพอจะมาลุ้นกันได้อยู่นะก็เห็นมาตอนนี้ไหมโอ้โหปาจีนเรื่องใหญ่นะสสโต้งถูกยิงในบ้านนี่โอ้โหโอ้
บ้านตัวเองเหรอ
บ้านไม่ใช่บ้านบ้านพ่อบุญธรรม
อ๋อเหรอ
เออ
น่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นหลายกระบอกยิงกันโอ้โหยิงกันเหมือนในหนังเลย
เขามีปืนกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ โอ้ยเธอทุกเมืองอเมริกาเนี่ยแหละมันมีบ้านบ้านไหนไม่มีปืนไม่ใช่ละทุกคนมีหมดไม่ต้องห่วงนะทีนี้เวลาคุณขับรถเวลารถแซงเนี่ยอย่าไปโวยวายมันนะไปยกมือยกไม้ชูไอ้นิ้วกลางเนี่ยมันยิงเอานะ <laughs> เออไม่ได้อะต้องใจเย็นๆนะครับต้องยอมรับเหมือนเต่าอะหดหัวแล้วจะมีความสุขนะอ้าวเฮ้ยเราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องการเมืองนะครับนะแล้วปีหน้านี่โหยังอีกเยอะเลยนะผมเตรียมมาเยอะแล้วเยอะแล้วนะแล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาเยอะ
รุคุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขแอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ว่าไง
วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่กันนะคะ
<laughs> ทุกคนก็เอาละเดือนมีสองครั้งเอา
เขาบอกว่าชอบน้องแอดมินค่ะ
เออเหรอโอ้ยน้องน้องแอดมินคนนี้นะเออดีดีดี
มีคนสวัสดียามเช้ามา
ว่า
ยางชุมน้อยศรีสะเกษ หน่วยเขาอาจจะเขียนหนาวมาก สิบแปดถึงสิบเก้าองศา
เออเรามีเออเราน่าจะพูดถึงนะ
เด็กๆเป็นไข้หวัดกันมากเลย
อ๋อระวังระวังมันระบาดอยู่ระบาดอยู่นะฮะ เออไข้หวัดแล้วมันจะตามมาด้วยเนี่ยไอ้โควิดมันก็ฝังตัวอยู่มันก็จะออกมาร่วมกันแล้วครับนะ เป็นแล้วหนักครับเป็นแล้วหนักนะ แล้วมีที่ไหนอ่ะ ไม่มี วันนี้ก็มีคนถามมันนะ
ถามว่า
เรียนอาจารย์เก่งกาจที่นับถือนะ วันศุกร์ที่หกธันวานี่นะเธอช่วยวิเคราะห์หน่อยดิ ลูกสาวชื่อภูวรินทร์นะนะ จารุทิพย์ คันทะ ได้ไปเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นยศวี ตามที่อาจารย์เก่งกาจแนะนำค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกสาวเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่ปวดหัวไม่ปวดศีรษะแล้ว แค่มือนิดๆ แต่ปวดหลังมาก อาการหมอนรองกระดูกคงกลับมาอีกค่ะอาจารย์แนะนำด้วยเป็นไงหมอนรองกระดูกอยู่ไหนไหนฐานะที่เรียนหมอมาแล้ว
ตรงเอวเหรอ
ที่คอมั้ง อ้าว
มันมีหลายที่นี่
อ้าวทำไมเธอทำอะไร
ออกกำลังกาย
บ้ามามายืนพูดรายการมายืนบิดอยู่ตรงนี้นะฮะ
ก็เขาปวดเหมือนที่หนูเป็น
อะไร
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูกินน้ำน้อยไปหรือเปล่า
อ๋อ
เลือดมันอาจจะไปอุดตันเลือดหนืด
ไม่ใช่แล้ว ต้องถาม อิริยาบถพฤติกรรม
ถ้านอนดูทีวี นอนบนโซฟาเป็นทุกราย
แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นที่ชอบเล่นเกมมาเล่นเกมเอามือนิ้วกด
เอามือถือจ้องทั้งวันก็เป็น
อ่า
ใช้นิ้วตึ๊ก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 เป็น
ดังนั้นต้องดูพฤติกรรมนะครับถ้ามีอย่างนี้ก็ต้องรีบเปลี่ยนนะฮะให้ลดน้อยลงนะครับนะหรือไม่ก็ออกกำลังกายนะฮะบริหารร่างกาย อ่า
หนูเข้าตู้อบวันเว้นวัน
ไม่ได้เกี่ยวกับตู้อบเลยลืม
มัน ให้คลายกล้ามเนื้อ
ให้บริหารนะบริหารหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้ทำ
ทำไมไม่ทำ
<laughs> ขยัน
ขยันมากนะฮะ
<laughs>
ก็ที่ไปเรียนเป็นกี่ปีนะปีกว่าสองปีโยคะ
โอ้เขาเขาไม่รับเลย พอเรียนเสร็จเขาไม่รับเลย
ทำไม
คอร์สละสองหมื่นเก้า
เออ
ไปเรียนมาหนึ่งปี เขาไม่ต่อคอร์สให้
เออ ทำไม
เขาบอกยิ่งต่อยิ่งอ้วน
เออ ที่ไหนเขาก็ไม่รับเธอ เออ นี่เธอเราจะปลดตัวจากทีมแล้วนะ คือรู้แต่ไม่ทำนี่อันนี้อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ ใช่ไหม ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ตอนเมื่อสิบปีที่แล้วแค่ห้าสิบหก
เออ
ตอนสิบปีผ่านไปตอนนี้ อีกสิบกิโลครบร้อย
<laughs> เออจะทำได้ยังไงอ่ะเออ
ตั้งแต่มาเป็นแอดมินให้อาจารย์อะกินดีอยู่ดี
อ๋อกินดีอยู่ดีเลยก็เลยอ้วนมาก
สบายเกินไป
อ๋อเหรออย่างนี้ต้องปลดไปอยู่นู่นเลยไปอยู่เฝ้าไร่เฝ้านานู่นเลยเออ
<laughs>
เออ เออ เขาก็ถามมาแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะวิเคราะห์ดูแล้วนะเกิดจากพฤติกรรมครับนะฮะ ก็ มันต้องเอามาคุยเอาตัวมาดูนะ แล้วก็ดูสรีระด้วย อ้วนเกินไปหรือเปล่านะแล้วก็กินอาหารอะไร วันหนึ่งทำอะไรการที่จะรักษากายนะหมายถึงว่าโรคทางทางทางกายเนี่ยนะ มันต้องวิเคราะห์ให้รอบคอบ ทางแพทย์เขามีนะหมายถึงว่าในเรื่องของผมนี่จะมีดูดวงครับ
มีคุณสมสกุลถามว่า คอตกหมอนนวดดีไหม
เออคุณต้องหาคนที่เขาเป็นนะ มันไม่ต้องนวดแต่มันก็โอเคอ่ะ เพราะมันตกหมอนในคอมันเคล็ดไง ใช่ไหมก็ บริหารมือบริหารไหล่ คือถ้าไม่ใช่ตรงตรงตรงที่ปวดนะต้องเอาที่อื่นด้วย นะ
มีคนสวัสดีค่ะอาจารย์ทีมงาน
ครับ
ปีนักษัตรอะไรจะดีบ้างคะปีหน้า
ก็เดี๋ยวก็รอใจเย็นยังมีเวลาคุยอีกเยอะเลยนะ ก็เอาเรื่องของคุณยศวีเนี่ยนะ ก็บอกให้แล้วว่า
พฤติกรรม
พฤติกรรมนะครับต้องแก้ไขนะฮะ แล้วก็บอกว่าอันนี้ได้โอนมาร่วมทำบุญสร้างพุทธเกษตรธรรมสถานห้าร้อยบาท ขอบคุณขอบคุณครับนะสาธุยินดีในบุญนะครับ แล้วก็สวัสดีครับอาจารย์ ที่นับถือและทีมงานนลิศราชูโต และให้หลานพิมพ์ชานี่นะ โอนมาสร้างตำหนักเทพราหูครั้งที่ ยี่สิบหกจำนวนห้าร้อยบาท รวมยี่สิบหกครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สาธุยินดีในบุญนะครับนะการทำบุญเนี่ยมันก็น้ำหยดลงหินนะนะ
ทุกวันหินมันจะกล่อน
อ่า ไม่ใช่ทุกอย่างก็โตขึ้นเรื่อยๆก็บุญก็มาเรื่อยๆครับนะมาเรื่อยๆอันนี้คุณธัญชนกแม็กเร ได้ฝากคุณนพดลแก้วเอี่ยมนะแกมาไม่ได้ โอนเงินร่วมทำบุญสร้างตำหนักเทพราหูกองที่สองผ่อนชำระงวดที่สิบสาม จำนวน หนึ่งพัน บาทรวมสิบสามครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สาธุยินดีในบุญนะครับ พันตุลโทหญิงกรองทองเกตบุญลือ โอนเงินทำบุญพระป่าสร้างตำหนักเทพราหู กองที่สองและสามรวมสองกอง ผ่อนส่งมาตลอดครั้งที่สิบสามเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท รวมสิบสามครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครบหนึ่งกอง ของกองที่สองคงเหลือ กองที่สามอีกหนึ่งกองโอ้เยี่ยมมากเลย ในนามครอบครัว กรองทองเกตบุรีค่ะ สาธุยินดีในบุญนะครับ แจ้ง เอฟ ซี ช่วงนี้เลขาเป็นหวัดอะ เลยยังไม่ได้ส่งข้อมูลของคนที่ถามมา ปรึกษาดวงมาให้อาจารย์นะ อันนี้ต้องขอโทษด้วย ที่ยังไม่ได้ตอบให้ทราบ รอให้หายดีก่อนจะหาวันนะฮะให้อาจารย์ตอบให้ทราบนะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้วอ่ะ
ผ้าพันคอดีมาก
โอ้ มันมีไหมล่ะ
คนที่ บริจาคมาไง
เอาที่บริจาคได้ไปแล้วนี่ผ้าป่าเราก็ให้นะ
ก็เอามาใช้เลย
เอามาใช้เลยนะ
หนาวนี้ใช้ได้แล้ว
<laughs> อ่าเรานี่ใช้ได้แล้วนะเออเป็นไงบ้างเธอใช้แล้วเป็นไงบ้าง
เออ วันนี้ต้องใส่
อ่า
อาจจะเฮง
อะไร <laughs> เธอนี่ จะจะเอาสื่อนำเธอจริงๆนะ เธอเล่นเรื่องไสยไสยเวทหรือเปล่า เครื่องรางของขลัง
ชอบสวดมนต์
ชอบสวดมนต์ แล้วพวกพระเพระอะไรแบบนี้
อ๋อ รู้สึกมีเด็ดๆอยู่เจ็ดองค์
ฮะ เธอ
เด็ดเด็ดมาก
เธอเป็นนักเล่นพระเหรอ
เปล่า
อ้าวแล้วมาจากไหนอ่ะ
ขออาจารย์
เฮ้ยเราไม่เคยให้เธอนะอะ
ไม่รู้ ได้มาเจ็ดองค์
ไม่รู้ได้ยังไงเออ ไอ้พูดอย่างนี้ได้ไง
<laughs>
มีผ้าอะไรบ้างมีผ้าอะไรบ้าง
อืม เจ้าคุณนอ
อ้าว
พระปางนาคปก
เออ
อ่าพระปิดตา
หายากนะ เออ
พระร่วงรางปืน
เออ
พระชนะสงคราม
เออ
เขาเรียกอะไรอะพระอะไร
เออ
ปางชนะสงคราม
เออ
ก็ช้าง ที่เป็นช้าง ช้างดำ
เออ เออ
หนึ่ง
หลวงพ่อดำ
มีเจ็ดองค์อะ ครบแล้วนี่
พระร่วงอ่ะ
พระร่วงรางปืนพูดไปแล้ว
เหรอ
อ๋อ พระนางสมเด็จนางพญา
เออ
อืม
เธอมาจากไหน เธอบอกฉันให้ฉันไม่เคยให้ใครเรื่องพระเนี่ย
<laughs>
อ่า
หนูเป็นมือขวาไง
แล้วรู้ได้ไงพระไหนดีไม่ดี
ก็หนูเป็นคนไหว้พระที่ห้องพระ อยากได้อันไหนก็หยิบเลย
อ่ะ เธอเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็เป็นลูกศิษย์ที่ไว้ใจมาก
ใครไว้ใจเธอใครไว้ใจเธอ
<laughs>
เออ
อืม
เออเฮ้ยนี่เธอนี่เป็น
พระ
เป็นนะ
พระสวยๆทั้งนั้นเลยแต่อาจจะไม่ใช่พระที่เขาแบบตลาดไม่
เหรอ พระนิยม
ไม่ใช่พระนิยมแต่ว่าเป็นพระที่มีความสุขทางใจ
เออ เออพระพระมีฤทธิ์
ใช่
เออพระไม่ใช่พระค้าขายเป็นพระตลาด
ถูกต้อง
โอ้ถูกต้องอีกรู้อีกด้วยโอ้โหนี่เธอ
แอบเอาไปส่องมาแล้ว เจ้าคุณนอเขาจับเนี่ยเขาบอกโหพุทธคุณสูงมาก
โอ้โห
หนูไปส่องนี่เลยนะ
ผมงงเหรอเนี่ย
เซียนเสีย
เหรอ
เซียนเสียอยู่นี่เลย อ่า อะไรนะเซียนเสียเสียลังสิต
โอ้โห
ชั้นสามไปได้
โอ้โห
หรือชั้นไหนไม่รู้จำไม่ได้แหละ
<laughs> โอ้โหนี่เธอ ทำไมเธอศึกษาเรื่องนี้เยอะอย่างนั้นน่ะ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่พระที่เขาจะมาซื้อขายกัน
อ๋อ
อืม เอาไว้บูชาดีแล้ว
โอ้โห เธอนี่ผมจะบอกให้ฟังของเราคนไม่รู้นะมาเบบูชาเนี่ย พระพระกวนอิมกับพระพรหมน่ะ อันนี้ที่ผมอวยพรให้อยู่เลยเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยนะ ก็ ก็เอาละครับนะ คุยกันสบายๆวันนี้ก็อย่างที่บอกนะ
แค่ยี่สิบกว่านาทีเอง
เหรอ
สิวสิว
สิวสิว
ปกติแอดมินคนเก่าเขาทำกี่นาที
<laughs> ไม่รู้
สิบสิบห้านาทีไหม
ยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละเลย
เอาเหรอ เอาสองชั่วโมงเลยไม่เล่า
เอางั้นเลยอ่ะเออว่าเธอเธอเธอ
<laughs>
เธอเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวได้คุยกันมี เดี๋ยวไปออก TikTok ออก YouTube ว่ากันไปเรื่อยนะ เอาก็ กำลังทำสร้างไอ้นี่อยู่ พุทธเกษตรนี่ใกล้แล้วเนี่ยเอาไหม แล้วก็หมู่บ้าน หมู่บ้านชีวาสมอ่ะนะ
ใครจะไปดูไปดูได้เลย
เหรอ กำลังอยู่กำลังปรับพื้นที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่เห็นไหม แล้วก็นี่อย่าลืมนะครับนะ แผ่นหินหยกขาวแล้วก็บริจาคมา เหลืออีกเท่าไหร่อีกสิบสองต้นใช่ไหม
โอ้อีกบาน
อีกบาท <laughs> ก็ เศรษฐกิจ
<laughs>
เศรษฐกิจไม่ดี เราก็ไม่อยากจะรบกวน เอฟ ซี ทั้งหลายมากนักนะครับเอาว่า
จะกินเกลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไม
แต่หวยไม่ถูกงวดเนี้ย
<laughs> กินเกลือยังมีเกลือกินก็ดีแล้วเออ เอางี้ดีกว่ามีปัญหาอะไรโทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะฮะ ถ้า ช่วงนี้ถ้าถ้ามี เอสบี
ถ้าถ้า ถ้าเลขาตอบช้าต้องขออภัย เพราะนางเจ็บคอมาก
เจ็บคอมันเกี่ยวอะไรด้วย
นางเป็นหวัด
<laughs> เป็นหวัดแล้วเป็นโควิด
เอ๊ะมันก้ำกึ่ง
<laughs>
<laughs> เราอย่าไปใกล้ดีกว่า
เหรอ
วันนี้ก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทน
อะไร
อืม
แล้วแล้วแล้วแกคนไม่ชอบกินน้ำ
ใช่
ใช่ไหม
หนักเลย
นั่นแหละ ถ้ามีอาการพวกนี้มันก็เรียกว่ามันร้อนในนะ ข้างในมันร้อน
ถ่ายไม่ออกด้วย
เออนะชัดเจนเลยท้องผูก
หนูอะ ไปปีนต้นตะลิมปิงเอาไปให้เขานั่นอะ
เหรอ
เดี๋ยววันนี้จะไปดูไปเก็บให้อีก
ต้นเล็กๆเธอไปปีนนะ
อ่า ปีนบันได
เออถ้าปีนต้นแล้วก็เตรียมได้เลยติดต่อรถไอ้นี่เลย
แอมบูเลนซ์
ร่วมกตัญญูหรือปอติ๊กตึงก็ได้ โอ้ยเก้าสิบโลปีนต้นไม้บ้าป่ะ เอาเถอะวันนี้ขออนุโมทนาสาธุ กับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ ยินดีในบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนสร้างพุทธเกษตรธรรมสถาน และก็โครงการของมูลนิธิต่างๆนะครับนะ และท่านที่เกิดวันนี้เดือนนี้นะครับขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขนะครับ ขอบารมี พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปางพระพรหมสามปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง ขอให้ธุรกิจการงานที่ทำอยู่ก้าวหน้าการค้าดีมีกำไร ครอบครัวก็มีความสุขคิดทำสิ่งใดก็สำเร็จสมหวัง เจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภร่ำรวยเฮงๆเงินทองไหลมาเทมานะฮะ ท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิสัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขวันนี้ขอให้ถูกหวยทุกๆท่านนะครับ
รวยรวยรวย
สาธุสาธุสาธุ